รถเวที
มาแล้วครับพี่น้องครับคลิปที่ 20 ตามสัญญานะครับผมโอ้ยอันนี้ฉลองคลิปที่ 20 นะครับผม
เต้นข้าวเดี๋ยวมานะไปทาแป้งก่อน
เอากินข้าวก่อน
แต่ร้องด้วยส้มต
เขาสิไปสอบ
แดดๆได้ดิ
ในเวลาเพิ่มสารไอโอดีนไหมเฮ้ย
แดดร้อนๆเลยดิเอ้าแต่เรียตัวลูกเคยไหมแท้เบิ้ง
เอา ไม่ใช่ตัวแท้
มาพี่ฮอดดีนั่งเนี่ย
เขาไม่กินปลาร้า
แล้วเป็นโรคกระเพาะ
เตี๋ย
ท้องเสีย
พ่อหยัง
กระเพาะเสียแล้วกินตำหุงอะไร
ำเพราะข้า
ไปหาไปหา
เอาเกือบลาเสียใส่สิไปซ้อมละอันอีหยังกับมึงแบบซ้อมฟ้อนบวงสรวง
ซ้อมที่ไหน
อยู่กับการซ้อมอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าหนูจะไป
อ๋อเลยขาดสารไอโอดีนแล้ว
พอดีแล้วเป็นคนเลือดเข้มหมอไม่ให้กินปลาแดกมันจะเข้มตึมมือ
เบิ้ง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 
ก็ทำเป็นกับหลาคือเดี๋ยวคือกันได้
เออเมื่อคืนนี่เขาเอ้ามันเป็นโทรศัพท์เจ้าของตัวเนี่ยเลยฝากอันมวนดินไป โอ๊ย
มันกินลาเบนเดอร์
จับกล้องให้เราดู จับกล้องให้พ่อก็ค่อยไปให้พ่อกินเขา
อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตกูเอาชีวิตมาจากมันหลอดนั่น
เอาจะมา จะเรียนท่าอะไรพี่น้องเบิ้งกันเลยพี่น้องเบิ้งกันเลย
จกดม จกหีดม
โอ๊ย เมียเนาะ ไปถือตัวใดมาเดี๋ยวแม่ให้อย่างให้เรากินมันเนี่ย
บอ
จ้างดี
คนทำต้อง จะซีเรียสไม่เบาโน่เอามวนไปผู้ได้เจอข่อยครับเขาเจ้าแห่งจะเป็นบ่าเขาข่อย
อืม
บอก
ก็เชื่อแล้วเนาะ
เอ้า หายกันแล้วกูว่าแล้ว ห้องใช่กันแล้ว
ไม่อยากเรียกเปิดก็จริง
ห้องใช่กันอินเนี่ยก็อยากเพราะนั่น โอ้ยเมื่อยทุกคน
พี่จุน
ต้องมีส่วนก็ได้เนาะ
นั่งข้างพี่กันใช่ล่ะ
มือเอาสิ
มีลูกน้องผู้ได้สดๆบ่เขาจะรับอย่างดู
โอ้ยมีสุคนมีสุคนครับ
กันทุกคนมึงตอแหลเลย
อ๋อจะได้ก็เลือกเอาตัว เลือกเลยคนไหน
ก็ถึกใจใช่ปะ
เลือก
กินยังมือแรกจะเลี้ยง มีจักคนมาเมื่อแรง
มาแรกมีหกคนครับ
หกคนโอ้ย จะพาไปกินตีหน่อยเด้อ
เอาเฮ็ดขายมันบ่ผิดเจ้าของติบัดนี้ ปลาแดก
มันกับคิดอยู่แล้วแต่ว่ากินบ่ได้
เอาตัวอย่างตัวครับ
ผมไปหาหมอหมอบ่ให้ผมกิน
คนเห็ดบ่อ่านกินมาเขาว่าที่ไหน
อันนี้ถ้าติดข้อหาขายอย่างเดียวบ่ได้เสพ
ครับ กินบ่ได้มาลำน้ำมูที่ไหน
ฉลองครับฉลอง
บองเพชรที่หลับมันเป็นบองพอดีไหม
อืม
20 กิโลพี่น้อง
ตอนนี้พ่อกำชัยทะลุ20 คลิปแล้วนะครับ
ที่เอาล้านวิวให้ได้ดิเนี่ย
บอมคนบางช่องปัญหานึงนะ
เดี๋ยว
ไล่ไปไล่ไปก็เปลี่ยนพันเก้าพันเก้า
อย่าให้ตามกระมวลเด้อพี่น้องแต่ละคลิป
อันนี้ปลาจาระเม็ดมันมาเนี่ยตัวนี้
ตัววงสองมีคุ้มเสื่องป่ะครับ
จริงๆแล้วไม่อยากโชว์หรอกเพราะรับงานแต่ยุโรปอเมริกา
อยากเนาะ
แต่เพื่อนก็หายเมียกันแล้วต้องร้องอ่ะ ชุดนี้ สั่งมาแล้วนะชุดของไมเคิลแจ็คสัน
โอ้
เก่งได้ข้างนอกอ่ะ
งาน
เดี๋ยวเต้นเต้นนะให้มันจบเพลงซะก่อน บัดนี้ว่าเจ้าของปวดขาอีกล่ะ
เสียดายเนาะเจบีบ่ได้อยู่เนาะ
เครื่องเพลงแลนลงมาหนวดเลยเหรอเครื่องเพลงแลนลงมาหนวดอีกเหรอ
เนาะ เนาะเสียดายเจบีบ่ได้อยู่เนาะเหมือนเนาะ
ไม่เป็นไร
มันมาเปิดวงเนี่ยวงสอง
ตัวอย่างค่อยไปอยู่
เจ้าบ่ได้อยู่แหมแต่ก็ไปทั่วพุ่นแหม
อืม สิมาเบิ่งก่อนจ้ะ
เป็นบ่ไกลมึงน่ะ
ก็สิมาเบิ่งก่อนจ้ะ
พนมไพร พนมไพร
อืม
ตำหุ่งแซ่บ
ต้องเลยมาเบิ่งจ้ะ องค์หญิงนี่ได้มาเชิญจ้ะ
นะครับมาครับ มันแซ่บน้ำปลาแดกอีหลีอ่ะปลาแดกแซ่บ
ไปถ่ายคลิป
จ้าแม่
สีสันอันนี้ครับส้มตำ
ปลาสดดีนะ
ปลาทะเลปลาเก๋าทะเลไอปลาจาระเม็ดทะเลไปเลย ทอดแบบสดๆเลย
มื้อก็จะมื้อกับข้าวกินแล้วเอ้า
โอ้ยเฮามาหลายอย่างเลย อย่างนั้น
นะครับพี่น้องนะครับ
นี่ว่ามัน
มึงออกไปไหนมึงกินข้าว
กำลังมากครับ
มาก่อนบ่
ผมมาก่อนครับ
ตำบักหุ่งช่วงแรกครับพี่น้องช่วงบ่ายกับก้อย
จุนไม่เมียจะคนทำอีหลี
มีผู้เดียวนะครับ
ไม่ผู้เดียวเนาะลูกเหรอ
ลูกมีสองคนครับ
จากเมียผู้เดียวนี่บ่
ลงกลเนาะ
โอ้ยเนาะ
ใจได้แต่มันค่าก็
อยู่ไสเมีย
อยู่บ้านครับ
บ่อยู่อำเภอใด
เลยครับ
อ๋อมีคนร้อยเอ็ดบ้านเกิดเจ้าอยู่ไสบ้านเกิดเจ้า
ละเอียดเครื่องครับ
อำเภอใด
อำเภอเมืองวดีครับ
โอ้เมยบดี ไม้ไทยเคยไปเล่นแต่กี้
ฝากกันไหมครับพี่น้อง
เขาจำมันรู้สึก
ครับ
หึ
จำมันรู้สึกว่าเอ๊ะกับ
ครับ
ตั้งอยู่บ้านหยัง
เมยดี
โอ้มันนั่นครับไปเรียนอยู่เด้ครับจ้าหน่อย
เนาะ
บ้านมุงเลือดนะอยู่โรงเรียน
อ๋อ
อืม
ร้อยเอ็ดไม่แต่อำเภอซื้อมวนๆเนี่ยร้อยเอ็ด
แม่นแม่น
บักลา รับโทรศัพท์ในลูก โอ้ยนั่งป่ามีนั่งป่ามี
บ่ คันรับแล้ว เขาถามบ่ฮู้เรื่อง
ป่ามีพอพี่แม่บังมันนั่งด้วย
ข้อยบ่รับเด้อ
น้ำอยู่ในถังเด้อ กินเหลือนนะมัน
ยายไรมีผัวกี่คนครับ
โอ้ย บ่มีแต่ว่าเสื่องไปเลย
<laughs> โอ้ยเนาะ
บ่มีเป็นตัวเป็นตนนะ ต้องอยู่นี่
แพ้ซ้ำโอสนะซ้ำ
กลัวอยู่เจ้าอยู่
ผู้ใด ผู้ใดน่ะผู้ใดโอเคกับไปเซิ่งแล้วก็แล้วนะ บ่มีแบบผูกพัน
น้อง
น้ำแตกแล้วแยกทาง
บ่มีของบ่มีค้าเลยเนาะ
บ่ขอบอกเรื่องจริงนะเจบีน้ำแตกแล้วแยกทาง
ในเพลงคือว่าจะมาคุมเชิงครับว่าซั่น
บ่แม่นว่าอุ้ยฉันรักเธอฉันขาดเธอไม่ได้ฉัน
เดี๋ยว เจ้าเอาเวลาใดไป
คนเฮามันต้องมีเวลาละเจบีแต่เจ้าก็ยังร้อยเซิ่งกันเรื่อย
อ่ะสเปค อืม
บ่ได้ร้อยนะ
บ่
บ่แม่นร้อยหรอกมันก็ต้องมีเวลาเซิ่งกันล่ะ
ย้ำเจ้าไปงานน่ะแม่
หืม
เจ้าลอยไปย้ำเด้
บ่ยามไปงานนี่ข้อยบ่ยุ่งหยังเลยข้อยเฮ็ดแต่งาน
อืมที่เจ้าไปวัดย้ำไปได้ย้ำวัดอยู่วัดเป็นบ่
ทำ แม่นแม่นยามตื่นตี4ตี5ไปสามสาวกับเนตร
โอ้ย
พี่น้องเพิ่นหัวเด้นี่เพิ่นบ่ได้เชื่อข้อยเลยเด้
สเปคยายไรเนี่ยเป็นยังไง
น่ารัก
โอ้ยพี่จุนบีเห็นแล้วมื้อ
น่ารัก
ไม่น่ารักของยายไรมันต้องเป็นแบบไหน
นั้น
ห้ามเกินอายุ18
เน้นเลยห่มผ้าเหลืองเลย น้อยๆ
ฮะ พี่มันจะรักมันนั้นบ่
เออเนาะ อืม
จำได้จำได้อยู่เลยจำได้อยู่เลย
หน้าแล้วแดงแบบเขิน
คอยมักเขาอีหลีเด้
แบบแสดงอาการเลยอ่ะแบบ
เอาอีหลีเน่นตาตาเนาะ
อีหลีบีเซียย้อนมื้อนั้นล่ะ
ขาวขาวขาวน่ารัก
มักเนียนนะ
อีหลี
แล้วเราเขินแล้วอายแล้วหน้าแดงแบบ
ป้าดคันแม่นขอยไปขอเฟซแล้วได้มื้อนั้นบ่ต้องใช้ซึกแล้วล่ะ
บีเซียเลยมื้อนั้นน่ะบีเซียย้อนเหตุการณ์มื้อนั้นล่ะว่าเรามักเน้นน่ะ อ๋อเขาบอกแฮงคน
เขาก็สิด่าเขาตัว
บ่ทันแล้วล่ะ
บ่ทันแล้วมัน
โอ้ยพอตื่นแล้วล่ะเนาะเราตื่นแล้วล่ะเราโพสต์อะไรล่ะ ว่าอย่างกันนะ ถ้าเกิน 18 21 22นี่แม่นรอฝากดารามากก็บ่เอา
สู้กันสู้กันครับ ทำไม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 ยายไรถึงชอบเด็ก
ไม่รู้มันเป็นความรู้สึกมากกว่าเจ้าได้สันเจ้าขึ้นมาคนนุ่มใหญ่สัน
เอา
เอาหูแก้วเด้อ
คนละอย่างกัน
อ่านเขาคนละอย่างกัน มันมาล่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
เจ้าสเปคเจ้าแบบไหนเหรอ
เขาเอื่นว่าของแสบอยู่กับผู้มัก
แม่นแม่นแม่นเจบีนี่สันเอ้าสเปคเจ้าแบบไหน
ผมไม่มีสเปคเลย
สเปคดีเวยน่ะมักคนหล่อหน้าตาดี
อืม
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 คือไดตรงข้ามสัน
โอ้ยเนาะ
คือไดตรงข้าม
อีหลี
คือบ่หาเอา
แล้วก็รออยู่เสียนนท์น่ะ
อืม
นั่นบอกพื้นแล้วอีกแล้ว
เสียนนท์เด้อสิว่าให้ฟัง พึ่งมาดูดีอยู่สาวหน่อยนี่
นั่น
เจ้าเห็นบ่ตอนในรถแห่
นั่น
เห็นแต่แขว
แต่ว่าเราน่ะเป็นคนใจดี
นั่น
อืมเขาเป็นคนใจดี
สรุปแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือว่า มันเป็นอีหลี
อืม
แต่ก่อนมาเจอเจนนท์แรกๆอ่ะ
แล้วผมหายนะ
เหมือนเจนนท์สิแบบ ผิวค้ำ
อืม
แม่น
สิบ่ค่อยเกลี้ยงบ่เกาปานใด
ดำดำดำ
แล้วผู้ให้ก็เบิ่งแต่ไอทีนี่
ก็ยัง
แบบมาอยู่สาวน้อยเลยแล้วปุ๊บเป็น
เราเกี่ยงขึ้น
หุ่นแบบเสียนะครับเอาง่ายๆว่าราศีจับแบบเสียเลย
เอาอีหลี แมน ตอนนี้
เตรียมตัวก็ว่าเป็นไอ้กันใช้ห้องหาผ้า
หุ่นแบบเสียตอนนี้
แม่นทุกมื้อนี่โอ้ยหอมตกใกล้ใกล้ไอ้นนท์นี่หอมเอ้ย
ตอนนี้ เบิ้ง หุ่นอาเสียเลยบ่ตอนนี้ติดหนี้อยู่20กว่าล้าน
แม่นหุ่นเสีย เดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ได้ขึ้น
อีหลี เบิ่งอีหลีแล้วอันคนน่าสิคิดว่าแต่บ่มีเงิน
นี่
เออ
ทุกอย่างคือ กะกู้มาคือกัน
บ่
บอกตรงๆเลย
สิมาบ่
แม่นก็อัน
ไก่นะเฮามักให้ผู้ใด
เอ้าคือเบิ่งว่า ลงทุนไฟน่ะ วงละ10 ล้านน่ะ เนาะ
จ้ะ ก็อั่นบ่ได้มีมาแต่ไสดอก
อืม
ก็สู้เฮ็ดธุรกิจเนาะ
คันลิตนกะ
ก็ต้องกล้าได้กล้าเสีย
คันลิตนกะจ้างวงหนึ่งวงสองขนาดจบ
แม่นจ้ะ
เอาอีหลีจ้างวงหนึ่งวงสองจบ
แม่น แม่น
พอละเบาดูพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ